ไงผมฌอน อายุ ยี่สิบ ปี ลองมองผมสิ คุณคิดว่าผมเป็นคนดีหรือไม่ดี อย่าเพิ่งด่วนสรุปล่ะ ของแบบนี้มันหลอกกันได้ ผมไม่เคยรู้เลยว่าตัวเองเป็นคนยังไง แต่ก็มีเรื่องหนึ่งที่ทำให้ผมได้รู้ซึ้ง กดติดตามช่องนี้และฟังเรื่องของผมกัน ผมเรียนอยู่ในมหาลัยและเช่าอพาร์ตเมนต์ พ่อแม่ผมอยู่อีกที่รัฐหนึ่ง ผมมีชีวิตธรรมดา ผมคบกับเทสซ่า และเราเรียนด้วยกัน ผมใช้เวลาช่วงเย็นกับเพื่อนๆ วันหยุดสุดสัปดาห์ผมก็นอนดูทีวี หรือเล่นเกมคอมพิวเตอร์ในอพาร์ตเมนต์ แต่วันหนึ่งมีบางอย่างมารบกวนชีวิตแสนสงบของผม มันเป็นวันอาทิตย์ ผมกำลังเล่นดูม และบังเอิญมองไปนอกหน้าต่าง มีบ้านอยู่หลังหนึ่ง ผมมองบ้านหลังนั้นอยู่หลายครั้ง ทันใดนั้นผมก็เห็นสาวอยู่ในบ้าน ผมรู้สึกสนใจเธอทันที ความจริงก็คือเธอกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ ผมรีบกดหยุดเกม และจ้องเธอทันที เธอดูน่ารักมาก และผมอยากเห็นหน้าเธอสุดๆเลย ไม่นานเธอก็หันมาและ ไม่จริง นั่นมันจูเลียน ผมรีบซ่อนตัว จะได้ไม่เห็นและเริ่มคิด เธอมาอยู่ที่นี่ได้ไง เรื่องผมคือเคยคบกับจูเลียนตอนม.ปลาย เราคบกันมาปีหนึ่งแต่ผมกลับเบื่อ และทิ้งเธอไป เหมือนเธอจะเศร้าพอสมควรแต่ผมไม่รู้สึกผิดเลย ไม่ได้สัญญาอะไรไว้นี่ ไม่นานผมก็ไปคบกับคนอื่น และจนเรียนจบก็ไม่ได้คุยกับจูเลียนอีกเลย จากนั้นผมก็ไปที่เมืองอื่นเพื่อเรียนมหาลัย แต่อยู่ดีๆ ผมก็เห็นแฟนเก่าที่บ้านข้างๆ มันเป็นไปได้ยังไง ผมจ้องมองเธอ จูเลียนเปลี่ยนไปจากตอนม.ปลายมาก เธอสวยมาก ตลอดทั้งวันผมเอาแต่คิดถึงเธอ และบางครั้งผมก็มองว่าเธอกำลังทำอะไรอยู่ ผมมั่นใจว่าเธอยังโกรธผมอยู่ เธอคงไม่อยากเจอผม และคงไม่มีทางอยากคุยกับผมแน่ ผมต้องพยายามมากเพื่อไม่ให้เธอเจอผม มันไม่ง่ายเลยเพราะบ้านเราอยู่ข้างๆกัน และประตูก็เชื่อมกับบนถนนด้วย มันลำบากมาก แต่วันหนึ่งผมก็บังเอิญเจอเธอ ฌอน นั่นเธอใช่ไหม เธอถามอย่างดีใจ ผมบอกว่าเราเป็นเพื่อนบ้านกัน ที่น่าตกใจคือเธอดูไม่โกรธอะไรเลย เธอดูออกจะดีใจด้วยซ้ำ เราคุยกันสักพักรวมถึงเรื่องของเราตอนม.ปลายด้วย ฉันรู้สึกบ้ามากเลยที่ชอบเธอมากขนาดนั้น เธอหัวเราะ แต่ผมขำไม่ออก ณ ตอนนั้นผมเพิ่งรู้ตัวว่าผมยังชอบเธออยู่ และถ่านไฟเก่าก็จุดติดอีกครั้ง ผมไม่น่าทิ้งเธอไปเลย แต่ผมอาจจะยังมีโอกาสอยู่ จูเลียนจากไปแต่ก็หยุดคิดเรื่องเธอไม่ได้ คืนนั้นผมไปหาแฟนของผมและไม่ได้บอกเรื่องเพื่อนบ้านให้เธอฟัง เทสลาเล่าเรื่องต่างๆให้ผมฟังแต่ผมไม่ได้ฟังเลย ผมคิดถึงแต่จูเลียน นี่ชอนเป็นอะไรไปน่ะ เธอถามผม ผมโกหกว่าปวดหัว และอยากอยู่คนเดียว ผมรู้สึกว่าผมไม่อยากเสียเวลาอยู่กับเธออีกแล้ว ผมยังไม่กล้าบอกเธอ เมื่อกลับไปถึงบ้านผมนั่งลงข้างหน้าต่างและมองจูเลียน ผมชอบทุกอย่างที่เธอทำ ทั้งตอนเธอใช้คอมพิวเตอร์ ตอนเธอเต้นอยู่ในห้อง หรือตอนเธอกินมื้อเช้า แน่นอน เธอไม่รู้ว่าผมมองอยู่ แต่นั่นทำให้ผมชอบเธอมากขึ้นไปอีก แต่วันหนึ่งผมได้ทำพลาด ผมลืมปิดประตูอพาร์ตเมนต์และไม่รู้ตัวว่าเทสซ่ามาหา ผมมัวแต่มองจูเลียนที่บ้านข้างๆ อย่างเคลิบเคลิ้ม แน่นอนว่าแฟนผมโวยวายขึ้นมาทันที ตอนที่ฉันไม่อยู่ก็มาทำแบบนี้สินะ เธอตะโกน ผมคิดว่านี่แหละจังหวะที่จะทิ้งเธอ ผมบอกเทสซ่าว่าเรื่องของเรามันจบแล้ว และผมไม่อยากเห็นหน้าเธออีก เธอมองผมอย่างไม่พอใจและบอกว่า รู้ไหมชอน เธอเป็นคนที่แย่มาก เธอทำให้คนรอบตัวต้องเจ็บปวด เธอจากไปแล้วผมก็มองจูเลียนต่อ ในเมื่อผมโสดแล้ว ผมยิ่งมีความมั่นใจขึ้นอีก และคิดว่าต้องคว้าเธอมาให้ได้ ผมเริ่มเข้าไปจีบเธอ แล้วรอเธออยู่หน้าบ้าน ชื่นชมเธอและให้ของขวัญราคาแพง แต่ว่าการทำแบบนี้ผมต้องยืมเงินจำนวนมาก แต่ผมไม่เสียใจหรอก เพราะจูเลียนสมควรได้มัน ผมเริ่มโดดเรียนและใช้เวลากับเพื่อนบ้านมากขึ้นเรื่อยๆ และวันหนึ่งผมเห็นเธอ กำลังคุยกับผู้ชายคนอื่น ผมคาดไม่ถึงเลย เพราะจูเลียนไม่เคยพูดถึงเขาให้ผมฟัง เขาพาจูเลียนไปส่งบ้าน และเธอก็จูบเขาด้วย ผมโกรธมากจนคืนนั้นผมถามเธอ นี่วันนี้ใครมาส่งเธอ จูเลียนตอบว่าดีเร็กแฟนเธอมาส่ง และพวกเธอก็คบกันมาหกเดือนแล้ว ผมใจสลาย กลายเป็นว่าผมกลายเป็นเพื่อนของจูเลียน และเธอก็ไม่ได้มองผมเป็นแฟนเลย ผมจิตตกไปหลายวัน แต่ผมคิดว่ายังเร็วไปที่จะยอมแพ้ และคิดแผนดีๆขึ้นมาได้ ผมต้องไปตีสนิทกับดีเร็กและหาเรื่องแย่ๆของเขา ยังไงทุกคนก็มีด้านไม่ดีอยู่แล้ว ผมรู้จากจูเลียนว่าแฟนของเธอไปยิมใกล้ๆ ผมจึงตามไป แต่ว่าผมต้องยืมเงินเพิ่มมาอีก และผมแทบไม่ได้ไปมหาลัยเลย แต่ความพยายามของผมก็ไม่เสียเปล่า ผมเจอดีเล็กในคอร์สฝึกหนึ่ง และเราก็ได้เป็นเพื่อนกัน แน่นอนว่าเขาไม่รู้ว่าผมรู้จักแฟนเขาและอยากแย่งเธอมา เราแค่คุยกันเรื่องการฝึก และบางครั้งเราก็ไปคาเฟ่กัน หลายอาทิตย์ต่อมาเขาก็เริ่มเห็นผมเป็นเพื่อน หลังเราเริ่มเชื่อใจกัน ผมก็เล่าความลับที่น่าอายให้เขาฟัง หวังให้เขาเล่าเรื่องบางอย่างที่เอาไปโจมตีเขาได้ ในที่สุดเขาก็เล่า หลังเขาออกกำลังกายเสร็จเราก็ไปที่คาเฟ่กันตามปกติ และเริ่มคุยกันเรื่องผู้หญิง เขาบอกว่า ฉันมีความลับอยู่ สัญญานะว่าจะไม่บอกใคร นั่นไงล่ะ ผมสัญญาว่าจะไม่บอกใคร และฟังอย่างตั้งใจ เดเร็กบอกผมว่าตอนที่จูเลียนไปเที่ยวพักร้อนกับครอบครัว เขาก็ไปสนุกกับเพื่อนสนิทของเขา เขาบอกชื่อและที่ที่เธอเรียนอยู่ บิงโก ผมทำได้ เย็นวันนั้นผมก็ไปที่บ้านของจูเลียน พร้อมดอกไม้ช่อใหญ่ และสารภาพรักไป แน่นอนว่าเธอตอบว่าเธอมีแฟนแล้วนะ แต่ผมก็บอกว่าเดเร็กไม่เหมาะสมกับผู้หญิงอย่างเธอหรอก ผมบอกทุกอย่างที่รู้จักแฟนของเธอให้ฟัง ผมบอกจูเลียนถึงชื่อเพื่อนของเขาที่เขานอกใจไปหา จูเลียนฟังผมและน้ำตาก็เริ่มไหล สุดท้ายเธอก็ร้องไห้ออกมา ฉันคิดอยู่แล้วว่ามันแปลกๆ เธอพูด ผมพยายามปลอบเธอแต่ในใจกลับดีใจอย่างมากที่ทุกอย่างเป็นไปตามแผน ไม่กี่วันต่อมาเธอก็เลิกกับดีเร็ก พร้อมกับทะเลาะกันอย่างหนัก ผมมองพวกเขาทะเลาะกันจากหน้าต่างบ้านผม นี่แหละสิ่งที่ผมต้องการ หลังดีเร็กออกไปผมก็โทรหาจูเลียนและชวนเธอไปคาเฟ่ แน่นอนว่าเธอตกลง ผมจึงเดินหน้าจีบเพื่อนบ้านผมต่อ ปลอบเธอที่เพิ่งเลิกกับแฟน และไม่นานผมก็รู้สึกว่าโอกาสที่ผมจะได้เป็นแฟนกับเธอมาถึงแล้ว ผมดีใจสุดๆเลย ผมไม่สนใจปัญหาในมหาลัยหรือหนี้จำนวนมากที่ผมต้องรีบไปคืน ผมมีความสุขมาก จูเลียนก็ดูดีใจเหมือนกัน เธอไม่ร้องไห้หรือกลับไปคิดถึงแฟนเก่าแล้ว วันหนึ่งเธอถึงขั้นจะจัดปาร์ตี้เล็กๆ เพื่อฉลองการจบความสัมพันธ์แย่ๆ เธอบอกผมและชวนเพื่อนผมไปที่บ้าน มาเถอะชอน มีแต่เพื่อนฉันทั้งนั้น นายต้องชอบแน่ ผมตกลงแน่นอน ผมดีใจมากที่เธอเชื่อใจผมมากขึ้น อีกทั้งผมกะจะขอจูเลียนเป็นแฟนอีกครั้งในงานปาร์ตี้นี้ มันเป็นคืนที่สำคัญกับผมมาก เมื่อผมไปที่อพาร์ตเมนต์ของเธอ จูเลียนก็เปิดประตูมาและพาผมเข้าไป ชอน นี่เพื่อนฉันเอง เธอพูดเสียงใส ผมหันไปมองและเสียวสันหลังวาบทันที ดีเร็กและเทสซ่านั่งอยู่ตรงหน้าผม พวกเขามาทำอะไรที่นี่ แฟนเก่าของเธอและแฟนเก่าของผม มองหน้าผมและยิ้มเยาะ พร้อมรอดูว่าผมจะทำยังไง ผมอยากจะแทรกแผ่นดินหนีเลย จูเลียนไปนั่งร่วมกับแขกและบอกว่าได้เวลาจบความสัมพันธ์แย่ๆแล้ว แต่กับนายนะชอน นี่แหละสิ่งที่ผมเจอ ปรากฏว่าหลังผมเลิกกับเทสซ่า เธอไปหาจูเลียนเพื่อเตือนเธอเรื่องผม ไม่นานพวกเธอก็เป็นเพื่อนกัน และตอนที่ผมพยายามขุดคุ้ยความลับของดีเร็ก พวกเขาก็ทดสอบผม แฟนของจูเลียนเล่าเรื่องปลอมๆให้ฟังและผมก็รีบไปบอกแฟนของเขา ดูเหมือนพวกเขาจะไม่คิดที่จะเลิกกันเลย พวกเขาแค่คิดจะลงโทษผม ชอน นายเป็นคนที่แย่มาก และนายก็ไม่เปลี่ยนไปเลยสักนิด ไสหัวไป ฉันไม่อยากเห็นหน้านายอีกแล้ว จูเลียนพูดเสียงโกรธ ผมออกมา ผมไม่เคยขายหน้าขนาดนี้มาก่อนเลย ตอนแรกผมก็โกรธเพื่อนบ้าน และเพื่อนของเธอ แต่ผมก็รู้ตัวว่าสุดท้ายคนที่ผมควรโกรธก็คือตัวผมเอง ยังไงพวกเขาก็พูดถูกทุกอย่าง ผมเป็นคนที่แย่และผมก็เข้าใจมันแล้ว ผมคิดถึงมันทั้งคืน วันต่อมาผมตัดสินใจไปขอโทษจูเลียนถึงเรื่องที่ผมทำ แต่ตอนที่ผมมองออกไปนอกหน้าต่าง ผมก็ไม่เห็นเธอแล้ว มีคนอื่นอยู่ในอพาร์ตเมนต์แทน ผมพบว่าเธอเพิ่งออกจากอพาร์ตเมนต์ไปเมื่อเช้า ผมไม่รู้แล้วว่าผมจะเจอเธอได้ที่ไหน ผมเดาว่าทุกคนคงเขียนว่าผมเป็นคนแย่ขนาดไหนในช่องคอมเมนต์ ใช่ คุณพูดถูก แต่ผมก็อยากเป็นคนดี และก่อนอื่นเลย ผมอยากขอโทษทุกคนที่ผมทำให้เจ็บปวด